นาวุตังเหตุดังนั้นบรรคาถาเสินซอยหอยเหี่ยมซอยสามันอันจันเจ้ากล่าวว่า ผู้ที่สัตว์นั้นโสดพันซอยโสดเทืองใส สื่อว่าเมตตาเลือเลิศบุญเกิดด้วยสามสมองค์ ปวนเสียเสียงพักก็ยอมือจบโอ้ยขาบไว้ พาแกนไทยจุลาน สวงปฏิโตคุโรบมาบ่น้อยไว้แล้วคอยถอยมาหันแล สัพเพเทวาเทพยดาทั้งหลายเรือฟ้าปูนเสียต่างเครื่องอลังการพิเศษ บุญสาพระเกศแก้วจุลาในทิศาทั้งแปดพร้อมไว้อ้อนอมนบดีถอยหลังนี้บ่อยู่เพราะว่าควงแก้วกูเจดีดุจดังพระจันทร์เพ่งหึงหุงอันเสด็จขึ้นสู่ ต่างการงาม ภายพอง นาเครื่องแจงซองสันเด คือร่างอาริยเมตไตร งามลำเลิศทวนนาเทพกัญญามิคารันสันสีตนองอาจ อันเป็นพญาแก่เนื้อทั้งหลายกาวังคือวัวอุสุมพลาดตัวขนาดกว่าฝูงวัว ปากขี้พญาคุตัวองอาจมูนกน้อยญาติตามหลังดังเม็ดไตงามควรคู่ท่ามกลางอยู่มูลเทวดา ก็อุปมาดังนั้นแล ปังการเนืองสุเมโรอันวางเข้าสู่เมโนราชอันปันดาปาดาด้วยแก้วหยาดใหญ่งาม เจ็ดประกันที่ทอนตามกลางมัวเขาน้อยทั้งหลาย จากกาวติอนาวพยาตนองอาจงามขนาดกว่าคนทั้งหลายปาเลียนชัดโตอันว่าไม่ปาริกาชาติ ผิว พุงเฮืองหงอยู่กลางไม้ทั้งหลายโกกันโทอันว่าดอกบัวสือวาน โก กาโนดบริสุทธิ์อยู่ท่ามกลางดอกบัวทั้งหลาย เว ทุริโยอันว่าแก้วไพฑูรย์รัศมีสูนลายลากอยู่ตามกลางแก้วทั้งหลายแด่มีสันใด อาคีอันว่าไฟ ลามไปทั่วป่าเฮืองหุงอยู่กลางไม้ทั้งหลายโก กันโตอันว่าดอกบัวเสือว่าโกกานนบริสุทธิ์อยู่กลางดอกบัวทั้งหลายเว เออ อันว่าไฟ ลามไปทั่วป่าเฮืองหุงอยู่จอมดอก อันว่าผิวดำพ้อยมีดูมาก มีมาดูลากเรือลายอันนั้นและมีสันได และอาริยเมตไตร ลาสามีใส่เฮืองหุงข้ามพ้นพุงเทวดาก็มีอุปมาดังนั้นแลเมตไตรยาตนทานเท่า สาเด็จขึ้นสู่ดาดุสิตามีทั้งเทวดาไหลลังตามนาเหตามกันนะ เทเพ เสวยปัญจกามคุณทิพเทศนางฟ้าเสพเสวยโหมยินดีสมซื่นนา ในสันฟ้า เฮืองนั้นก็มีแล้ว มหาเถโร มหาเถระเจ้า นั้นโสดอ่านปัญสาจาโทลายปังการคือสงสารแสนโสดพยาโลกโลคาคือตัณหาการเบื้องบาลา บ่ฮูก็ห้อยหมูน้ำตาลน้ำพีมันยันเครือเข้าพันอยู่ระหว่างสงสาร แสนใบตาลปกบ่อยู่บ่หัว จากห้อยมัวงำตาคือมิจฉาทิฏฐิหกสิบสองเศษให้ เป็นข่ายมนมองสีคือราคาโทสะโมหะบ่หูดีขาดแก้วตัดขาดแล้วในสันดานตนดูงามเด้อแล้วคือต้นแก้วราชหงทองใส่ห้องห้องทุกเทศ อันพิเศษโสภางคือโล เกยากุตตลา แพ้พญาหูองค์สิงคือธรรมปฏิสัมปิทาหูรำยิงนานา คือนิรุตติปฏิสัมพิทาเมนปัญญาสเหลียวสลาดปฏิพันปฏิปฏิสัมพิทา หูสุขและทุกแสนโศกหูวิโยคแปดประการคือหู ปาหูวิจารณ ปาวาจารณญาณชั้นอารูปาวาจารณ จารสารและประการทั้งมวลดีบ่มีบ่ดี มีผงธุลีติดเตียนหนขวา และหนซ้ายยามเมื่อยกยางยายลีลาคือว่าอิทธิบาทสีด้าน คือ ชนะทิฏฐิบาทปัฏฐนาใจจงจิตติทิบาทเบี่ยงใจสับสาร วิริยทิบาทบ่ห่างหาย ยำเพียรเวียมังสิทธิบาทคือพญาเฮียนบ่ซา อิทธิบาทเจ้าตามตนคือดังสองปีกบินบนในอากาศลูลีลาสมชาย พาลันเฮืองไอแผ่ออกคือรังจตุทาญาณาวนวงหุงเฮืองทุกแห่งหัวหงงามดูดีอาจใส่สาภาโสภาคือวิสาสามขนาด โอตาริตาวาเจ้าก็ยั่วลายาใจดีลาลงจากตาวาติงสาสาวันเทศมาหอดเขตสมภู เข้าไปดูมนุษย์สาโลกทั้งมวลมีบ่น้อย ฝูงบ้านน้อยบ้านใหญ่ลาสาธานีด้วยดีลาสาวกหาที่จากยกอุปมาบ่ได้นั่นแล เตนะบุตังเหตนานบันคาถาปุพาจารย์เจ้ากาวาสาทโว ดูลา สาปุริสะทั้งหลายตาทาในกาลยามนั้นบันทิพมาลัยปาไส ส่วนเสียงสัง ถึงอินทา ธิราชเจ้าฟ้านางโยพรพระก็ทรงอาภรณ์เรื่องหลากเสด็จลงจากสวรรค์ รัศมีพังเหืองห่วงเป็นดังหงคำดุริลาศก่อนเสด็จขึ้นมาขอบเราสู่ที่เก่าเมืองคน ป่าวิสีเจ้าก็เข้าไปขนขวายหาบิณฑบาตก้อนเขาอาจเอามาคำมานี้ คำมานี้ แด่นายบ้านน้อยใหญ่ลาสาธานีโสมหาเทโรม มหาเทพมาลัยแต่ไปเอาเข้าบิณฑบาตนั้นแล้วอาโลเจสีก็บอกข่าวสารอาการนะ พระเมตไตรเจ้าสั่งแก่คนนาเมื่อนั้นเนืองฟ้านั่นแล สุดตาว่าคนทั้งหลายได้ฟังอ้างหาวหืน ยังคำสื่นศรัทธากตว่าเขาก็ว่าจะกล้าทำบุญเพื่อจักตายหอมหอระนึกต่อของท่านคันว่าเสียงสังขารก็จักได้ไปเกิด ในวิมานปราสาทเดียราดาด้วยดอกอุบลบานดูตาการงามสาพาด ในฝากฟ้าตะวติงสาเทวชลาอันเต็มไปด้วยนางฟ้อนขาบอ่อนน้อมเอาใจตุริยานั้นไปทุกสิ่ง สวกเงียงลามในเมืองสวรรค์ตาสา ดอกนิรบนมีวันนาต่างๆก็หับเอาทุกบาทยางบ่ให้คา ในเมื่อเทพบุตรเที่ยวไปมาถูกแห่ง มุขขาตาสานว่าปากแห่งเทพบุตรนั้นโสดหอมเราลมตาลบมาทั่วตาวาติงสาทั่วขอบดุดดังกินดอกนีราบน เทวาอาวาเทวดาทุกหมู่ก็เสพขันธารดอกอุบลอยู่ทุกตนสัพเพเทวดาเทวดามวลมากดูล้นหลากหลายพาลานเห็นดอกอุบลห้องเอื้องบาท อุบลห้องเอียงบาทเมื่อย่างย่ายตีนไปดูวิสัยพันต่างๆแห่งเทพบุตรยามเมื่อเที่ยวไปมาพ่ายแพ้จึงกล่าวแก่พญาอินสักโกอันว่าพญาอินขันได้ยินคำเทพันดาดังนั้นก็สามยินดีมาก จึงถามว่าในเมืองคุณได้สร้างจึงถามว่าในเมืองคุณได้สร้างบุญกุศลสิ่งใดจึงได้มาเสวยสมบัติในเมืองสวรรค์อันนี้ เทพบุตรตนนั้นได้ยินคำพญาอินทร์เจ้าฟ้าจึงไว้หน้ากราบทูลสารว่าอันว่าตนข้านี้โสดได้เกิดในเมืองคนเลี้ยงพ่อแม่ ตนข้าก็ทุกข์ยากให้ยิ่งหนักหนาในเมื่อเที่ยวไปมาแต่ก่อนเองการเที่ยวว่าสังก็ยังมีในวันหนึ่งข้าก็ไปสู่สานามที่หนึ่ง เพื่อจักสำราเนื้อตนนะตาว่าข้าก็ อาบน้ำเสียแล้วด้วยดีข้าก็เห็นดอกนี้ละบนแปดดอก ดีดำเยียงข้าก็เอาแล้วจึงไต่ทางมาผู้ข้าก็เห็นมหาเถระเจ้าตนวิเศษอันดางับยิ่งกิเลสบ่มีติด สุจริตหากสอนดีมีอินทรีย์สังวรละสินดีในหนทางที่นั้นแลข้าก็ให้ดอกไม้แก้วเป็นท่าน เตนาด้วยบุญกรรมอย่างนั้นขันผู้ข้าข้าจากเมืองคนก็จึงเอาแลก็จึงได้เอาตนมาเกิดในปราสาทแก้วอันเลิศแล้วด้วยเนรบนนั้นแลอันว่าดอกเนรบนก็มาห้องหับบาทผู้ข้ายั่วลายาดยายดีลาง เที่ยวไปมาถูกแห่งมามาจากคู่ตาแห่งผู้ข้าก็งามดีทั้งคู่เสมอดอกอุบลอยู่แสงใสกายาอันเนื้อตนแห่งผู้ข้า ก็ หอมหืนเสมอดังเนดาบนนั่นแหละเตนาเหตุดังนั้นบรรผู้ข้านี้สื่อวาน พวกข้านี้ว่าประเสริฐดวดได้เกิดชื่อว่าอุบลนั่นแหละสะโกมพญาอินได้ยินคำเพ ที่พระบุตรตนนั้นกล่าว เท้าก็มีใจซื่นสมบานก็จึงเอาดอกเนราบนบานแต่เศร้าเข้าไปไหว้พระเกศแก้วเจดีย์ โสเทวปุตโตเทวบุตรนานอยู่เสวยสมบัติเทียบในสันฟ้าเสวตาวาติงสา ยังปรากฏมาในวัดนี้แล เตนาบุตตังเหตุดังนั้นบรรคาถาอันนี้อาจารย์เจ้ากล่าวไว้เป็นสาดกว่า ปวนนาภาเวสาทาโวโดราสัพปุริสามุ อันเหลือแล้วควรเสื้อแท้ให้ทานเพิ่งกระทำบุญวิโรธ บุญนั้นบ่เสียที่เหตุเฮาได้เกิดในภายบนถึงสุขความเป็นทุกข์ก็หาบ่ได้ ทุกข์ยากให้หายเสียเมตไตร ก็ตัดสะหัวบุญอันเฮาได้สร้างบ่หอนห่างห้ามเสีย จากเอาตนคำสดให้พ้นจากโอคาสงสารเธอนิรพานวิโรธในสำนักพระเจ้าตนสื่อว่าเมตไตรบ่ขาดบ่ค่านั่นแล จากอุปมาดังหรือคือดังอุปาลาเทวบุตรตนได้สร้างกุศลในเมืองคนได้เอาตนมาเกิดใน สันฟ้าเรตวติงสาธิ พีได้เสวย สมบัติเทียบมาบอกขาดในพระราชาสืบสายภายรุ่นก็จะได้เกิดในสำนักพระเมตไตรตนประเสริฐ ได้เมื่อเกิดเป็นพระเลิศในเมืองคู โอปาลาทานาสาอันบุญกรรมสืบไว้ อันได้ให้ดอกไม้เป็นทานการณา เหตุ นั้นบันคนทั้งหลายทั้งยิ่งสาย คือสอบยังประกอบด้วยคำปรารถนาทุกคำเศร้าอยากถึงสำนักเจ้าสื่อว่าอาริยาเมตไตร เพื่องกระทำกุศลเสตนให้มากท่านศีลาธิกังก็ให้ท่านหลักนานารักษาศีลอย่าขาดให้ตั้งโสตปาสาทฟังธรรมสร้างบุญกรรมมาการยาก ก็จักได้พลามากโดยใจ ได้เห็นพระเมตไตรตนประเสริฐ เมื่อเกิดเป็นพระเลิศสงสารนั่นแลโยปุคคาโลอ่านว่าบุคคลผู้ใด อ่านละนึกในใจทุกคำเศร้าทุกหนุ่มเท่ายิ่งสายยังวัดจะนางคำอันใดภายแพ้ แต่งเข้าโพธิสัตว์เจ้าสั่งสอนมาจะต่อพระมังอะไรพอแพงให้แจ้งแห่งสงสาร ก็มีใจเสื่อนบานลำยิงสร้างกุศลกว้างกระทำทานด้วยตำนานคือนิท่านเท้าสั่ง สุ ดวนก้าวเป็นสารจะนาอ่านว่าจนสมทานหอยโสหอยโลก ฝูงนา ลาภิสันติก็จักเถิงโวขาเนลาพานเป็นสุขสำลันใสซา ตาสองนาอริยเมตไต สังสาเลแม้นจากเที่ยวสงสารหลายซ้ำก็บ่ได้ตกต่ำพ้อยไก่อริยเมตไตลงมาจากฟ้า ไว้นาสุสมพู ก่อนจากลำดิงดูฝูงสัตว์ถูกหมู่เจ้า จากโยกเข้าสู่นิราพานเพื่องอวยทานจีใจ จีใจ หากจากได้เอาตนเข้าสู่นิราพาน ทุกประการก็มีแล มาเรยวันนานา นิธิตาก็เสด็จวรบวนกวนธนี ที่ของให้แน่โย มาริยาวันนานิธิตาก็เสด็จวรวนกวนเท่านี้ก่อนแล